เบิ่งก็เบิ่งพ่อใหญ่แหล่ขุดจิรอกับหลานกูโอ้ยก็ตัวใหญ่ละตัว จิรอโอ้ยตัวใหญ่ได้พ่อใหญ่แหล่
บ่ใหญ่แล้วว่าซ้ำ
โอ้ยก็ใหญ่เนาะ
แล้วว่ามันสิซ้ำ
มาพี่น้อง โอ้ยก็พอดีกินแล้วเว้ยซ้ำนี่ก้อย
ซ้ำกบหน่อยว่าบ่แม่น
ก้อยดิบมันไดก้อยใส่บักนาว
แม่นบ่
ใส่ขี้บีบักนาว โอ้ยพอดีแล้วนี่พูดนะพี่น้อง
ใหญ่บ่ซ้ำ
โอ้ยก็ใหญ่แต่จะเอาซ้ำได้ซะนะก็เบิดใหญ่มันได้หั่น
ใหญ่กว่านี้เด้อ
โอ้ยเบิดใหญ่แล้วจิโล โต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 ขนาด เพิ่นมาขุดกับลานเพิ่นพี่น้องที่มาหาขุดจิโล เอาขุดในดอนนี่ก็บ่ทนเอาดอก
บ่บ่ทนแล้วคือหลายขนาด
อืมคืออะไร
เออ
อันพ่อใหญ่ลานก็มาน้ำเนาะหั่นเนาะ โอ้ยลอยลงน้ำโขงเนี่ยพ่อใหญ่ขุดจิโลบ่เห็นลานลงน้ำโขงได้เว้ย เออ
โอ้ลอยบ่
ฮะ
ระวังน้ำเด้อครับลอย
เจ้านะขนาดเด้
ระวังน้ำ
ขุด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 
พี่ย่างมาพี่ย่างมาหาพ่อใหญ่แก่สิมา
ย่างไปทางใดน้ำก็อยู่เทิงพุ่น
ย่างไปดิไปดอนหน่อยนี่เอาอยู่นี่จัก
เออเออเออไป ฮะ หมุนมา พ่อใหญ่กับหลานหาอยู่หากินออกจากป่าเฮ็ดแล้วก็มาหาจิรอ อืม บ่ได้เอาเสียมมาย้ายต้นก็ได้ เอาเสียมมาหาขุดจิรอตัวใหญ่ขนาด
ไอ้นั่งหน่อยบ่ได้ลงมา
บ่ได้ลงมานำ ขึ้นไว้ในน้ำนี่ขึ้นวำวำตุ่ม สิทางอยู่ อือ สิทางอยู่ทางให้ดอก
เพื่อทางใดแล้วเดี๋ยวไป
สิเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้สิไปจังไดก็เรียน เฮ้ยก็ตัวใหญ่แล้วเว้ยมันสิตัวน้อยจิรอ มีแต่ตัวใหญ่
มันว่าเที่ยวใหญ่กว่านี้นี่ว่า
ๆไปวะสาจะได้สิรอใส่สิใหญ่ปาน
รอใหญ่เดี๋ยวได้เว้ย
อืม
จนเป็นปีเนาะ มันน้ำ
ปีกเบิดอะ
มันไหลออกมานี่มัน
เกิน
เออ
ดอน
ฮะ
เสียมลงมาบ่
เสียงก็บ่ได้ถือข้าแต่คนสิ่งคนของคนอุปกรณ์ใส่เบ็ดใส่กลางขึ้นไว้เตออยู่แย่มาตัวนี้ละ
สิเฮ็ดจังได๋คนนี่ย้อนนี่
ฮะ
สิเฮ็ดจังได๋
นี่บ่
อ้อ
สิใส่พาดก้อนหินนี่ดิ ถ้าว่าซั่นมันขาดไว้
โอ้เฮ็ดบ่ให้ขาด
เฮ็ดว่าสิบ่ให้มันขาดบาดนี้ พี่กายเอาไม้สังไพ่นี่พาดกะกะกะ กะขาดคือเก่า
โอ้ยเฮ็ดแห้งหลาย
ฮะ
เฮ็ดก่อน
เฮ้ย
เจ้าหมงใหญ่มีปีกเบิดแหละ
มีปีกเบิดแล้วดิ
ได้แล้วซ้ำนี่เนาะ
มาหาขุดอยู่กันสวย
แต่มันสิพอลอยแล้วได้หันเจ้าคุด
จังว่า
อ่ะ มันมาแต่เด็กคุณบ่
พอแล้วลงมาวังใดนี่ไปเบิ่งเขาเจ้าเก็บเห็ดปวกมีแต่ไร
คือตัดไม้ไผ่เมื่ออยู่บ่
ฮะ เฮ็ดปวกอยู่ฝั่งลาวลายหั่นน่ะ
หลายกำลังลง
อืม
บ้านน่ะบ่
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวยังกระดอกกระแดแบบนี้มือ
พอดีแล้วพอดีกินละพอดีแซ่บ
ว่ามันเป็นหลายร้อยโลเกือบ
เออเขาเอามาแต่ไสแหละบ้านเขามันบืด
แถวใจพูนทางขึ้นไปบ้านอีหยัง
อืม
เขาข้ามมันพาไปเจ้าของมันซาดไปพูนข้ามก็คือซ่าพูนไป
เมื่อวานนี่ไปคำลือซาบ่หั่นหาเห็ดหาเห็ดปวกบ่หั่น โหดเนาะออกจากป่าเห็ดปวกมาหาจิหลอ ข้าสิเอาน้ำพอกินพอกินนะเด้อเจ้าหั่นกับหลานหั่น จิหลอ
ยามหาปลาก็หาปลาได้แม่น
ยามหาปลาก็หาปลา เออ
เดี๋ยวน้ำคอนน้ำ
พ่อมาเบิ่งใกล้ๆ
ให้เบิ่งไกลๆพี่น้องไปให้เบิ่งเพิ่นขุดจิหลอก่อน บ้านได้แล้วมาสาวเอาอยู่บุงกะเล่เมื่อวานเมื่อซืน สาวเอาอยู่กอเดียวดอนเดียว
โอ้ยเขาได้เป็นร้อยพุ่นเด้อ
อืมเป็นร้อยพุ่นเด้ ขุดเป็นสาวเป็นได้พี่น้องติ ไม่แหละแล้วหากินแต่ได้กับหลานเรา
นะคะ
มีเท่าไรเอาให้เบิด แต่ดู อ่านพอแล้วหันขุดแต่ดินทรายมันง่ายเนาะ
หอดหอดโตมันเนาะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยหาจิรอจิโปมกัน พอได้อยู่ได้กินเนาะอยู่น้ำหิมโค้งนี่หากินง่าย
โอ้เป็นปีกเลยได้เว้ยพันโล
เป็นปีแล้วบ่
น่า
พูน่าตัวนี้แม่ไข่ล่ะพี่น้องเอ้ยพูน่าพูน่า แม่ไข่ซ้ำเป็นปีกเลยตัวแม่อย่างดี
ตัวแม่บ่แนวนี่
กับแม่ละหั่น
คือมีหางใส่
จักแล้วบ่แม่นบ่
จังเลยเว้ย
ข่อยเลยว่าตัวแม่แล้วมีหางเนี่ยนะ
แม่นพอโต
โอ้มีอันนั้นอย่างดีมีขวดเพิ่นหยอลงพุ่นน่ะโอ้ยเอ้ยเฮ็ด ฟ้าขนาดได้พี่น้องเอ้ย
มันสิลอยออก
หมุนละเฮ็ดละเฮ็ด
บักนี้สิปล่อยออก
ละเฮ็ดละเฮ็ดดีได้ละหมุนฟ้าออก
ไอ้เพิ่นพายไปจังลอยก็ถอยปล่อยออกย่ำ
<laughs>
โอ้ยบักลำบาก
ปีหน้าบ่มาเข้าปอกไอ้ม่วงนี่หรือปีฮื้อ
ที่นานอยู่ปฐมอันนั้นสาม
อนุบาลสาม สามก็สิมาพี่ตัว บ่มาสามอยู่พี่บ่
เพื่อน
ฮะ สายได้นี่ขุดเจาะคือเอาโลด โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอายังล่ะจิรอพ่อใหญ่แหล่ขุดเก่งขนาดเจาะเจาะเอาะเสียมก็เข้า <laughs> โอ้น้ำนี่พอดีใส่ตุ่มใส่ล้านหักบ่ได้มาใส่
บักแพ้ได้ใส่แถวนี่บ่
บ่
มันตั้ง
ข่อยบ่มีห้ำ
ที่ไหนน้ำคืนนี้บ่รอหาจับเอาบ่นี่
นี่พอดีใส่หลอบเลยนี่ข่อยบ่มีห้ำบ่มีห้ำบ่ได้บ่ได้ซื้อห้ำ
แค่นี้มันสิหายหัวอีกแล้วบักแพ้บ่บ่บ่
เฮ้ยพี่น้อง
หัวลาดมันบ่ทำบ่
เฮ้ยเขาก็เพชรสิใส่เฮ็ดขึงเพียกขึงอันเบ็ดก่อนพี่น้องน้ำขึ้นแล้วสิท่วมแล้วเอ้ยพุ่นเตรียมอุปกรณ์มาเบิดแล้วเพียก
แล้วพันโลเพิ่นเฮ็ด
เตรียมแล้วพี่น้องพอได้ใส่
ลงทุนยางหนักเลย
ทุนอย่างหนักมองนี่มันเป็นหินนี่ มันเป็นหินก่อนเพียกสิพานเด้ เพียกสิพานนี่เสือกเสือกเพียกนี่พี่น้อง เห็นบ่ เสือก เสือกเบ็ดเสือกเพียกพอก็เพชรสิขึงไปนี่นี่สิขึงผ่านมานี่พอก็เพชรสิใส่ท่อ พี วี ซี เสาท่อ พี วี ซี ห้อยใส่เพียกแล้วก็สิไปนี่แล้วนี่ ผาดไปน้ำหินนี่พี่น้องจำบ่ขาดยำน้ำแห้งเนาะเอาพี่น้องเอา จังมาหลุนหรือไปหลุนจิรอน้ำพญายแหล่อยู่บ่ฮะ <laughs> พุ่นน่ะ เอาได้เฮ็ดหยังดอก เอาขุดยาว น้ำกินก็บ่ได้ถือมาร้านหิวน้ำบ่จัก พู้นน้ำพ่อใหญ่ก็อยู่เงาใหม่พู้เห็นบ่ทางขาวๆคู่มือก็อยู่ลุ่มหั่นล่ะหิวกันไว้พุ่นว่านนี่ <laughs> คู่มือก็เอาไว้นี่แล้วนี่ อำเว้ย อะจะน้อยก็จังกินน้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่พาเมื่อแหละจะน้อยนี่ อันน้ำพอกินพอขัวพอดีกินแล้วซ้ำนะ ว่าอยากได้อีกน้ำท่วมจ่อมันตื่น เอาเอาพ่อใหญ่ขุดขุดกับหลานสู่ใครแน่มันบ่แดดเนาะ
อบตลงมา
ฮะ เอา ลงมาแล้วหั่น โอ้ บ่ เออเออเออเอาเอา
คือว่าเฮ้ยสิได้ลงมาคือกันเด้อ